ง 142 ค่ะ ในเขตสะพานสูงในกรุงเทพมหานคร ปรากฏว่าหน้าห้องนะคะ 85/601 ชั้น 6 ไปเจอระเบิดลูกเกลี้ยงเข้าตกอยู่ที่พื้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์ หมายถึงระเบิดสมบูรณ์เลยนะคะ ส่วนเพดานฝ้าด้านบนปรากฏว่าช่องเปิดอยู่ เจ้าหน้าที่เบื้องต้นเขาก็เลยเอาล้อยางรถยนต์เนี่ยมาครอบเอาไว้นะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดมาตรวจสอบ ก็ปรากฏว่าเจ้าของห้องพักนะคะ
ครับ
ลูกสาวเนี่ยเป็นลูกสาวดาบตำรวจค่ะ บอกว่าอยู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนของหล่นที่พื้นก็เลยเปิดประตูออกมาดู ก็เจอว่าอ้าวเป็นระเบิดอยู่ตรงหน้าห้องพักนะคะ แล้วก็จากการตรวจสอบก็คือเป็นระเบิดชนิด M61 บรรจุอยู่ในกล่อง K75 สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ซึ่งจะเป็นระเบิดที่ใช้ในราชการตำรวจแล้วก็ทหาร ก็คาดว่าน่าจะเป็นของผู้พักอาศัยนี่แหละเอามาซ่อนเอาไว้ อาจจะไม่กล้านำเข้าห้องพัก หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนนอกเลยก็ได้ เพราะว่าอาคารดังกล่าวไม่มีกล้องวงจรปิด แล้วก็คนสามารถเดินเข้าออกได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทำไมถึงตกลงมาบนพื้นได้ ก็เพราะว่าฝ้าเพดานชำรุดก็เลยตกลงมาด้านล่างนะ
อืม
ก็ดีว่ามันไม่ระเบิดไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ จากเหตุการณ์นี้ก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบลายนิ้วมือต่างๆ ว่าตกลงเป็นของใคร
อ่า
ทำไมเอามาซ่อนเอาไว้บนฝ้าได้ แล้ววันดีคืนดีมันก็ตกลงมาเพราะฝ้ามันเก่า
อืม
แต่ไม่ได้ระเบิดนะคะ แต่สภาพเนี่ยพร้อมใช้งาน
ไข่ปลา
ไป
หล่นลงมา
เหมือนเก็บไว้บนฝ้า
เหรอ
เหมือนซ่อนเอาไว้
เหมือนไปซ่อนเอาไว้แต่ใครซ่อนนะแล้วระเบิดเอามาจากไหน
อืม
ใช้ในหน่วยงานราชการเนี่ยใคร เอามาซ่อนทำไม
นี่ผบชน.ไปตรวจสอบที่ด้วยตัวเองนะฮะ
แต่ไม่ใช่
ใช่
เจ้าตัวไม่ใช่บ้านเจ้าตัวซ่อนใช่ไหม
ไม่ใช่บ้านเจ้าตัวซ่อน
ใครมันไปซ่อนหน้าแฟลตตำรวจ
เหมือนซ่อนบนฝ้าข้างบน
ซ่อนบนฝ้าชั้น 6 เลยนะจากตึก 7 ชั้นณจุดนี้ ก็ต้องไปไล่กันนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยพลตำรวจโทศรีวรา รังสิพราหมณกุลนะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เลยต้องไปดูด้วยตัวเอง
ครับ
ค่ะ
นะฮะ